สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอั๋นกันอีกเช่นเคย ในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ ครูอั๋นได้นำการทดลองสนุกๆ มาฝากเด็กกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เรามาพูดคำคล้องจองไปพร้อมๆ กับครูอั๋นกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ลอยล่องท่องฟ้า พาเหาะข้ามเขต บ้างข้ามประเทศ วิเศษเหมือนฝัน อีกหนึ่งรอบนะคะ ลอยล่องท่องฟ้า พาเหาะข้ามเขต บ้างข้ามประเทศ วิเศษเหมือนฝัน อะไรเอ่ยคะเด็กๆ ตอบได้ไหมคะ น้องเช น้องเชตอบว่าอะไรคะ แล้วน้องอันนาล่ะคะ ตอบว่าอะไรเอ่ย เครื่องบินยังไม่ใช่ค่ะ มีขนาดเล็กกว่าเครื่องบินค่ะ น้องเอวา น้องเอวาตอบได้หรือยังคะ ว่าคืออะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ ในคำคล้องจองที่ครูอั๋นนำมานะคะ กล่าวถึงเฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับคนเก่งด้วยนะคะ เก่งมากๆ เลย ใช่แล้วค่ะ คำคล้องจองพูดถึงเฮลิคอปเตอร์ วันนี้ครูอั๋นก็จะพาเด็กๆ มาทำการทดลองเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ในชื่อว่า Paper Helicopter แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้เลยค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง นี่เลย เจ้าสิ่งนี้เลยค่ะ วันนี้ที่ครูอั๋นจะนำมาทดลอง เด็กๆ สังเกตดูสิคะว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้คืออะไรนะ น้องมอร์ฟีน บอกครูอั๋นได้ไหมคะว่าเจ้าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรเอ่ย เห็นไหมคะ นี่หน้าตาแบบนี้เลย น้องโปรแกรมนะคะ ตอบครูอั๋นได้ไหมคะ ว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อะไรนะคะ น้องโปรแกรมว่าอะไรนะคะ เหมือนอะไรนะ ใช่เลยค่ะ เหมือนกับใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ ใช่เลยเก่งมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูอั๋นจะนำเฮลิคอปเตอร์ไปทดลองค่ะ แต่เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะลอยแบบไหนนะ อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่า ไปเลยค่ะ เด็กๆคะตอนนี้นะคะครูอั๋นอยู่บนอาคารเรียนชั้น 3 ค่ะ ครูอั๋นจะทำการปล่อยเฮลิคอปเตอร์ลงไปข้างล่างนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาร่วมทดลองพร้อมกันค่ะ ช่วยครูอั๋นนับด้วยนะ เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะคะ พร้อมนะคะเด็กๆ 1 2 3
เด็กๆสังเกตใบพัดของเฮลิคอปเตอร์นะคะ ว่าใบพัดหมุนเป็นอย่างไร น้องณนนท์เห็นไหมคะ เห็นการหมุนของใบพัดเฮลิคอปเตอร์กระดาษไหมคะ ว่าหมุนเป็นยังไงนะ น้องเอวาล่ะคะดูดีๆนะ น้องเอวาสังเกตดีๆนะคะ ว่าใบพัดเฮลิคอปเตอร์กระดาษหมุนเป็นยังไงขณะที่ลอยลงมา เห็นไหมคะ สังเกตดีๆนะคะ น้องเอวาดูนะคะ หมุนเลย ใช่แล้วค่ะ ใบพัดเฮลิคอปเตอร์กระดาษ หมุนเป็นยังไงคะ ดูดีๆนะ หมุนติ้ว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 เลยใช่ไหมคะ หมุนช้าหรือเร็วคะ ใช่เลย หมุนติ้วติ้วติ้วด้วยความเร็วเลยใช่ไหมคะ หมุนเร็วเลยดูดีๆนะ หมุนเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ค่อยตกลงสู่พื้นใช่ไหมคะ เอแล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าล่ะคะว่าทำไมใบพัดของเฮลิคอปเตอร์กระดาษจึงหมุนได้ ดูสิคะเด็กๆหมุนใหญ่เลยดูดีๆนะ หมุนติ้ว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 แล้วก็ค่อยๆลงมาเลยค่ะ ดูดีๆนะ เอ๊ะแต่ทำไมใบพัดเฮลิคอปเตอร์กระดาษถึงหมุนได้นะ นี่ หมุนด้วยความเร็วด้วยนะคะเด็กๆดูสิคะ ทำไมถึงหมุนได้ น้องใจด้าบอกครูอ่านได้ไหมคะว่าทำไมเฮลิคอปเตอร์กระดาษจึงหมุนได้ บอกได้ไหมคะ อะไรนะคะ อ๋อ มีลมเหรอคะ ยังมีรายละเอียดมากกว่านั้นค่ะน้องใจด้า แต่ก็ถูกเหมือนกันนะคะ และน้องชิตังล่ะคะว่ายังไง ทำไมเฮลิคอปเตอร์จึงลอยได้ น้องชิตังว่ายังไงนะคะ มีใบพัด เกือบถูกแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง ครูอั๋นจะเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ การที่เฮลิคอปเตอร์นะคะ เฮลิคอปเตอร์กระดาษลอยตัวอยู่ในอากาศได้นั้นนะคะ อาศัยการที่มีใบพัดหมุนวนแนวนอนอยู่ด้านบนเหนือตัวค่ะ เหนือตัวกระดาษตัวเครื่องนะคะ ทำให้แรงดันอากาศด้านบนเนี่ยค่ะ น้อยกว่าด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ จึงพยุงให้เฮลิคอปเตอร์กระดาษลอยตัวอยู่ในอากาศนะคะ ให้ลอยตัวอยู่ในอากาศได้แล้วก็ค่อยๆหมุนลงมาค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ มันจะช่วยพยุงให้ค่อยๆลงมาเห็นไหมคะ ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ก็จะหมุนวนแล้วก็ค่อยๆลงมาข้างล่างเห็นไหมคะ นี่ในอากาศหมุนใบพัดพยุงค่อยๆลงมาเห็นไหมคะ ดูดีๆนะเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนี่เห็นไหมคะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยแล้วก็ลงไปเห็นไหมคะ นี่ดูดีๆเลย เห็นไหมคะ นี่ดูอีกครั้งนะคะ หมุนใหญ่เลยเห็นไหมคะ
คราวนี้นะคะเราจะมาสังเกตการหมุนของใบพัดเฮลิคอปเตอร์กับกระดาษธรรมดาค่ะ ว่าจะมีการหมุนเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทดลองกันเลยค่ะ
เด็กๆสังเกตการหมุนของกระดาษธรรมดากับใบพัดของเฮลิคอปเตอร์กระดาษนะคะว่าการหมุนเหมือนกันหรือเปล่านะ น้องพราวน้องพราวสังเกตเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ น้องมอร์ฟีนล่ะคะสังเกตการหมุนของกระดาษเป็นแบบไหนเอ่ย น้องมาโปรดน้องมาโปรดมาดูเร็วๆค่ะน้องมาโปรดลองสังเกตดูสิคะว่าการหมุนของกระดาษกับเฮลิคอปเตอร์กระดาษเหมือนกันไหมคะ หมุนเหมือนกันหรือเปล่า น้องชิริวล่ะคะสังเกตเห็นเป็นแบบไหนนะ การหมุนเหมือนกันไหมคะ เวลาที่ปล่อยขวานปล่อยลงมาแล้วเวลาหมุนลงมาข้างล่างเป็นยังไงคะ มันหมุนเหมือนกันไหมคะดูดีๆนะดูอีกครั้งหนึ่งนี่ดูนะคะ การหมุนเวลาที่ขวัญปล่อยลงมาค่ะหมุนลงมาเป็นยังไงคะเหมือนกันไหมคะ น้องเอลลี่ล่ะคะน้องเอลลี่เป็นยังไงคะลูกเห็นไหม น้องนามิคะเห็นไหมคะลูก น้องพีคล่ะน้องพีคดูนะ ว่าเขาหมุนเหมือนกันหรือเปล่าดูนะคะ เห็นไหมคะ หมุนเหมือนกันไหมคะ ใช่แล้วการหมุนจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าการลงสู่พื้นเป็นยังไงคะ ต่างกันคือกระดาษธรรมดาเป็นยังไงลูกจะลงสู่พื้นช้ากว่าเฮลิคอปเตอร์กระดาษเป็นเพราะว่ากระดาษธรรมดาน่ะไม่มีใบพัด ที่ช่วยให้พยุงหรือทรงตัวให้ลงสู่พื้นนะคะทำให้กระดาษธรรมดาเนี่ย หมุนไปตามลมเลยไม่มีทิศทางกว่าจะลงสู่พื้นได้เป็นยังไงคะช้าเลยใช่ไหมคะรอนานเลยดูดีๆนะเห็นไหมคะ กระดาษธรรมดาก็ลอยใหญ่เลย เฮลิคอปเตอร์กระดาษของขวัญเป็นไงลงสู่พื้นตั้งนานแล้วเห็นไหมคะ ลอยไปตามลมไม่มีทิศทางเลยเห็นไหมคะสังเกตดีๆนะ นี่เห็นไหมคะ ลงสู่พื้นที่หลังเลยกระดาษธรรมดาลอยตามลมปลิวไปเลย นี่เห็นไหมดูดีๆนะ อีกรอบนึงดูอีกรอบนะคะนี่ ใบพัดหมุนลงเลย
สนุกไหมคะเด็กๆกับการทดลองเฮลิคอปเตอร์กระดาษที่ครูอันนำมาฝากในวันนี้ เด็กๆต้องติดตามนะคะว่าในครั้งหน้าครูอันจะนำการทดลองอะไรมาฝากเด็กๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะครูอันขอตัวไปเล่นเฮลิคอปเตอร์กระดาษกับเพื่อนๆก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ